สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางจากเรานะครับ วันนี้ Mazda สาม สองจุดศูนย์ C Hatchback ห้า ประตู ปี สองพันสิบห้า ประวัติศูนย์สวยๆเลยนะครับ คันสีขาวงามๆครับเพื่อนๆสมาชิก เป็นรถถือว่าเป็นไซส์ใหญ่ C segment น่าใช้เลยทีเดียวครับ แอดมินเองเคยขับรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าขับดีมากๆ ออกตัวดี การประหยัดน้ำมันเนี่ยดีเยี่ยมยอดเลยนะครับ ต้องบอกว่า ครบครันครับ Mazda สาม เนี่ยขับแล้วไม่จุกจิก ขับแล้วไม่ปวดหัวนะครับ คันนี้สวยงามจริงครับ กับราคาเงินสดเปิดมาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้รถสวยแบบนี้ จากป้ายแดงเนี่ยราคาล้านกว่านะครับ วันนี้เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ผ่อนถูกมากเลยนะครับผม ใครสนใจรถจอดอยู่นนทบุรีครับ แถวบางบัวทองนะครับ รถสวยๆนะครับ เฮียนัทดูแลทุกขั้นตอน จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ดูแลด้วยเช่นเดียวกัน นะ เคสไหนหนักเคสไหนง่าย ดูแลให้นะครับ ใครสนใจ Mazda สาม คันนี้ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ